สวัสดีค่ะหอเอนเมืองปีซ่านับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะและถ้าพูดถึงหอเอนแห่งนี้คนทั่วไปมักเกิดภาพสองภาพ ภาพแรกคือภาพของหอเอียงที่ไม่ล้มลงมาและภาพที่สองก็คือภาพของกาลิเลโอนักวิทยาศาสตร์นามอุโคตในปลายยุคกลางผู้ซึ่งปีนไปบนยอดหอคอยเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมวลของวัตถุกับระยะเวลาที่วัตถุตกลงมาอย่างพื้นโลกสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชดำริว่า เรื่องของหอคอยเมืองปีซ่าที่เอียงและเรื่องของกาลิเลโอที่เกี่ยวข้องกับหอคอยแห่งนี้นับว่าน่าอัศจรรย์เมื่อทรงใคร่ครวญความอัศจรรย์ทั้งสองอย่างลึกซึ้งทรงมีพระราชวินิจฉัยว่าเรื่องของกาลิเลโอนั้นนับว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าเรื่องหอคอยเอียงดังความตอนหนึ่งในพระราชนิพนธ์เรื่องโรมันสัญจรว่า เมืองปีซ่ามีอะไรที่น่าดูหลายอย่างมีประวัติอันยาวนานดังที่กล่าวข้างต้นแต่คนทั่วๆไปดูจะรู้จักแต่หอเอนหรือหอเอียงเท่านั้นแม้แต่ตัวฉันเองรู้จักหอนี้ตั้งแต่เด็กๆเล็กๆมาทีเดียวรู้จักเพราะเป็นที่ซึ่งกาลิเลโอทำการทดลองหรือเพราะมันเอียงก็ไม่ทราบเรื่องนี้มันออกจะสงสัยว่าทำไมมีชื่อเสียงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเขาว่าเป็นสถานที่กาลิเลโอพิสูจน์ทดลองให้ชาวโลกรู้ความจริงของธรรมชาติแม้ว่าความเชื่อของกาลิเลโอจะขัดแย้งกับความคิดของผู้ที่มีอำนาจในสมัยนั้นอย่างรุนแรงอันนี้ก็น่าจะถือว่ามหัศจรรย์แต่กาลิเลโอต่างหากที่มหัศจรรย์ไม่ใช่หอ หอนี้อาจจะเรียกว่าสำคัญในกรณีนี้เพราะเป็นสถานที่เกิดเหตุมหัศจรรย์ เพราะถ้าว่ามหัศจรรย์เพราะเอียงยิ่งไม่ใช่ใหญ่พอสร้างแล้วก็ทรุดเป็นหอเอียงไม่ควรจะถือว่าดีฉันเห็นบ้านเราเวลาตึกทรุดถนนทรุดนายช่างล้วนเดือดร้อนเพราะถูกหาว่าคำนวณไม่ดีผู้รับผิดชอบต้องแก้กันพันละวันไม่เห็นมีใครได้รับการยกย่องว่าสร้างสิ่งมหัศจรรย์เลย จะเห็นว่าอะไรคือสิ่งมหัศจรรย์นั้นข้อเท็จจริงอยู่ที่คนเราเป็นผู้กำหนดค่ะข้อคิดนี้นำมาจากพระราชนิพนธ์เรื่องโรมันสัญจรในชุดพระราชนิพนธ์การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศอิตาลี ท่องโลกพระราชนิพนธ์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ